มาเลย มาเลย ดัก ดักปลาได้เต่าค่ะ มาดู มาดู
โอ้โห
ปลา
สองตัวเลย
กี่ตัว
สามเลย
ฮะ
สามตัว
เต่าสามตัว โอ
ปลาด้วย
้ เจ๊โอ้ปลาตัวใหญ่ ปลาอะไรปลาหมอ
ครับ ปลาหมอชุมพร
<laughs>
หอยเจอรี่ก็ติดเต็ม
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากปลาหมอ
อันนี้เรียกเต่าอะไรอะปะ
นี่เต่าครับ
เต่าพันธุ์เดียวกันนั่นเนี่ยเนาะ
พันธุ์เดียวกันครับ
ดูเลขดิ ต้องปลด ต้องปลดตรงนั้นปะ เนี่ย ดักปลา ดักปลาเจอเต่า เต่าเยอะมาก อ๋อ ยัง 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 นี่ปะอ๋อ เดี๋ยว ไม่ต้องล้างก่อนไหม ไอช่อนอ่ะ อ้าว ออกไปแล้วหนึ่งตัว
สอง
อุ้ย เนี่ย
สองไป้
โอ เต่า มีเต่า มีปลา มีหอย ดูใต้กระดองดี เลขเด็ดไหม <laughs> พรุ่งนี้หวยออก
ขอหน่อย
<laughs> ขอหน่อย ขอหน่อย
จะปล่อยกันไป
จะปล่อยท่านไป ขอหวยหน่อย พรุ่งนี้เลขเด็ดอะไรเนาะ ขอเลขเด็ดหน่อยนะ
โอ้ยจะไปดูเลย
เต่า เขาเรียกเต่าอะไรนะปะ
ต่อครับบ้านผมเนี่ย
เต่าครับ เรียกเต่าครับ ทางใต้เรียกเต่าครับ เจอไหมป๋าเลขเด็ด
เจอแล้วครับ
เจอแล้วครับ <laughs> เลขอะไรป๋า
สามสอง